ครับแฟนเพจครับก็วันนี้ได้เช่าพระมาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 องค์ครับเป็นพระหลวงปู่โต๊ะนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้แฟนเพจดูนะครับแล้วก็ท่านใดมีพระหลวงปู่โต๊ะในรุ่นแบบนี้นะครับหรือว่ารุ่นอื่นๆนะครับผมปิติ31รับเช่าให้ราคาสูงนะครับทุกรุ่นทุกพิมพ์นะครับโดยประเมินราคาจากความสวยงามยิ่งสวยยิ่งได้ราคาแล้วกันนะครับแต่พระหลวงปู่โต๊ะเนี่ยสวยจะได้ราคาไม่สวยก็จะยืดหยุ่นลงนะครับโอเคองค์แรกนี่นำมารีวิวดูองค์นี้เป็นปิตานาธนะนะครับปี2522นะครับนี่ตะกรุดเงินคู่นะครับนี่กล่องเดิม ครับสวยงามเลยนะครับนะครับ ต่อไปนะครับอันนี้เป็นพระปิตากรรมฐานนะครับปี2521ในเกสรนะครับแต่อันนี้ตอนออกทำบุญตอนนั้นมีออกตอนปี23ก็มีออกทำบุญด้วยนะครับตอนนั้นตอนปี21พระจำหน่ายมันยังไม่หมดนะครับนี่นะครับพระแท้ๆสวยๆดูง่ายเลยครับนี่ในเกสรนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพระ รูปเหมือนเตารีดพิมพ์ใหญ่นะครับ นะครับ ปี2522 23นะครับอันนี้โอเค ต่อไปเป็นจัมโบ้2นะครับองค์นี้จัมโบ้2นะครับปี2521นะครับ นะครับ ต่อไปอันนี้เป็นรูปเหมือนใบโพปี2523นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นยันตีอันนี้เป็นยันนะนะครับดูเลี่ยมเก่าโบราณเลยนะครับ ต่อไปเป็นกีบบัวใหญ่นะครับปี2521นะครับ นี่นะครับ พระสวยๆเดิมๆครับแล้วก็อันนี้เป็นพระยันดงเล็กเนื้อโซนดำ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ก็มีหลายโซนนะครับ ต่อไปเร็วๆนะครับอันนี้พระประจำวันเกิด พระประจำวันเกิดปี221เนื้อใบลานนะครับอันนี้เป็นพระ ปิตาตุ๊กตาเล็กนะครับปี2521เนื้อใบลานเช่นกันนะครับ เนี่ยดูง่ายๆครับพระจับมานี่มหาเสน่ห์ปี18นะครับ สภาพสวยก็ปานกลางครับบางองค์ก็มีทั้งสวยมากสวยน้อยอันนี้พระของขวัญปี221นะครับมีตะกรุดอันนี้มีตะกรุด ในรุ่นนี้มีทั้งมีตะกรุดและไม่มีนะครับ โอเคนะครับก็มารีวิวให้แฟนเพจประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ท่านใดมีพระเครื่องหรือโต๊ะจะขายติดต่อปิติ31ได้เลยนะครับส่งรูปมาพูดคุยกันก่อนได้นะครับ โอเคนะครับผมปิติ31ขอจบรีวิววันนี้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณ เฮียที่แบ่งให้ด้วยนะครับที่มาแบ่งชุดนี้ให้ปิติ31นะครับโอเคขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับส่งรูปให้ชมได้ครับ ส่งรูปพระหลวงปู่โต๊ะที่ท่านจะขายนะครับมาให้ชมก่อนได้ประเมินราคากันได้นะครับโดยเข้ามาที่ค้นหา ID นะครับให้พิมพ์ ID ว่า @ นะครับ PITI แล้วก็31นะครับแล้วกดค้นหานะครับ แล้วจะขึ้น หลวงปู่โต๊ะปี31ครับเพิ่มเพื่อนได้เลยครับ แล้วก็แชทได้เลยครับ